ครับ เติมใส่ถังเลยครับ แบบง่ายๆแบบประหยัดครับ ลงทุนบ่ถึงยี่สิบบาทครับ
ฝากกดติดตามช่องแบบของกร channel แหน่เด้อครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาปราบหนอนครับ เพราะว่าหนอนมันเจาะบักทั่วครับ ครับบักทั่วมันกำลังเป็นครับ แต่ว่าหนอนมันก็เริ่มเจาะนะครับ นี่ครับ หนอนเจาะ ครับ ถ้าจะฉีดยาพวกสารเคมี มันจะกินบ่ได้ครับ เพราะว่าเขาต้องการเก็บกินป่ามันอยู่แล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมีวิธีการปราบด้วยยาแบบประหยัดครับ แล้วก็บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันครับ ครับน้ำก็เอาน้ำหนองสาแหละครับ ไปสีดมื้อนี้คือผมจะไปฉีดฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ยนี่ครับเอาน้ำหนองสานะครับ คือเอาน้ำหยังก็ได้ครับฉีดได้เบิดครับนี่ครับคือวัตถุดิบที่ผมจะเอามาปราบหนอนในมื้อนี้ครับ ครับคือกาแฟครับ กาแฟดำครับ นี่ครับ คือนมเปรี้ยวครับ ผมเอายาคูครับ เพราะว่าว่าจะเอานมเปรี้ยว มันบ่มีขายครับแต่ยาคูนี่ครับ ตัวที่สามครับ คือน้ำยาล้างจานครับ มันทำให้มันเป็นสารจับใบครับ เพื่อว่าจับให้พวกที่เขาทำเป็นยาฆ่าหนอนฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ย มันจะจับอยู่กับใบ พืชผักเฮาที่เฮาจะฉีดในมื้อนี้ครับ ตัวต่อมาครับ คือผงซักผ้าครับ สี่อย่างนี่ครับ ประกอบกัน มาเริ่มทำกันเลยครับ ครับนี่ครับ คือกาแฟ ผมเอากาแฟดำครับ มาปราบหนอนในมื้อนี้ครับ กาแฟหยังก็ได้ครับ ขอให้เป็นกาแฟ เพราะว่ากาแฟมันขมครับ กาแฟดำมันจะขม คือมื้อนี้ผมใส่น้ำประมาณ บ่ถึงสิบลิตรดอกครับ ครับ คือ คือยาคูครับ ผงซักผ้าครับ ช้อนหนึ่งครับ แต่ว่าบ่เต็มคักครับ น้ำยาล้างจาน ช้อนหนึ่งครับ คนให้เข้ากันครับ คือน้ำยาล้างจานมันจะไปเคลือบจับ ใบของ พืชผักที่เราจะฉีดในวันนี้ครับ คือมื้อนี้ผมจะฉีดบักถั่วครับ เพราะว่าบักถั่วมัน หนอนเจาะ หมากเจาะฝักมันครับ คือถ้าบ่ฉีดนี่คือบ่ได้กินครับ เพราะว่า ถ้าเราจะ ฉีดพวกยาเคมีมันกินบ่ได้ครับ ช่วงนี้มันหมากมันพอกินแล้วก็คือเก็บกินพร้อมครับ ครับ เติมใส่ถังเลยครับ แบบง่ายๆแบบประหยัดครับ ลงทุนบ่ถึงยี่สิบบาทครับ ปลอดภัยทั้ง เจ้าของ แล้วก็ผู้อื่นนำ ผู้ที่ไปกินต่อ เพลี้ยหนอนนี่บ่เหลือแล้วครับ สูตรประหยัด หาได้ง่ายๆครับ ลงทุนบ่ถึงยี่สิบบาทครับ ครับนี่ครับ มาฉีดกันเลยครับ นี่ครับ เริ่มฉีดแล้วครับ นี่คือ คือหมากถั่วมัน คือเราพร้อมกินแล้ว แต่ว่า มันหนอนเจาะครับ เจาะ หมากมัน ผมก็เลยใช้วิธีการฉีดยาฆ่า หนอนฆ่าเพลี้ย แบบ ปลอดภัยครับ แบบง่ายๆแบบประหยัด เรื่องเพลี้ยเรื่องหนอนนี่ หายเกลี้ยงครับ คือกาแฟมันก็ขมอยู่แล้วครับ พอมัน หนอนมาเจอมันก็ขมมันก็ บ่กินล่ะครับมันก็บ่อยาก ฉีดพร้อมเก็บกินพร้อมครับ บ่เป็นพิษเป็นภัยต่อคนครับ ผมก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้องเอามาใช้เบิ่งครับ ว่ามันได้ผลอีหลีเพราะผมเคยใช้มาก่อนนะครับ มันได้ผลอีหลี อยากให้พี่น้องเฮ็ดนำครับ นี่นะครับ แค่ กาแฟซองหนึ่ง กับนมเปรี้ยวขวดหนึ่ง กับ ผงซักผ้า ช้อนหนึ่งแล้วก็ น้ำยาล้างจานส่วนหนึ่งครับแค่สี่อย่างครับ ได้ผลเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ หามาใส่ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แต่ว่านี่มันเหลียวบ่เห็นหรอกครับมันมันมันจะมายามกลางคืนพวกหนอน คือผมสกัดมันไว้ก่อน ปลอดภัยไร้กังวลครับ พี่น้องหามาใส่ลองเบิ่งเด้อครับ สูตรนี้สูตรดีอีหลีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับ คลิปหน้าผมจะหาเรื่องเล่าวสาระดีๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ